มันมีข้อสงสัยที่มาที่ไปเรื่องคาสิโนเรื่องผลประโยชน์อื่นใด ผมเนี่ยอย่างที่บอกผมสืบค้นมาตั้งแต่ปีสี่แปด
ครับ
ผมเป็นคนการเมืองที่คนการเมืองเก่ามีสายข่าวผมอยู่ทั่ว
อืม
ผมรู้คำว่าผลประโยชน์อื่นใดเห็นเป้าหมายนะครับและก็รวมกระทั่งเนี่ย ที่พูดพาดพิงเนี่ยนะครับในการอภิปรายเรื่องดินแดนเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันไม่ควรที่จะเกิดขึ้นแต่ว่านี่เป็นสาเหตุหนึ่ง นะครับการหักมีกันแน่นอน
ครับ
แต่ว่าเป็นบริบทที่คนกำลังอธิบายกันอยู่ผมรู้จักนะครับทั้งฝั่งนู้นฝั่งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้น ไอการที่ถอยเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่ามันหนึ่งมันไปไม่ได้
อืม
สองเนี่ยนะครับถ้าพยายามที่จะเกี้ยเสียที่จะคืนดีกันแต่ความหายนะมันก็เต็มอยู่แล้ว
ครับ อืม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งนั้น การพนันออนไลน์ว่าไง
อืม
การที่คุณปล่อยปละละเลยโดยเฉพาะกระทรวงดีอีเนี่ยคุณปล่อยไปได้ยังไง
มันก็เป็นการชิงจังหวะทางการเมือง และผมคิดว่าทุกคนต้องตั้งสตินะครับว่าถ้าวันนี้คุณอนุทินยังเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยคุณภราดร จะพูดแบบนี้ไหมถ้าเขาสมมติเขาไม่ได้เป็นรองประธานสภาหรือสสในพรรคเนี่ยจะพูดแบบนี้ไหมแล้วถ้าจะพูดแบบนี้ทำไมไม่พูดก่อนหน้านี้ถูกไหม
อ่า อืม มาพูดอะไรวันนี้
อ่ะคือต้องถามไหมว่าจุดยืนของพรรคเขาคืออะไรถูกไหมเพราะว่าตอนที่ตอนที่มีสมาชิกบางท่านเนี่ยบอกตระกูลผมบ้านผมไม่เอาแต่คนอื่นก็เงียบตัวคุณอนุทินก็เงียบถูกไหม
อ่า อืม อืม
แล้วถามว่าคุณอนุทินไปอ้างเรื่องท่านผู้นำจีนเนี่ย
ครับ
ถามว่าถ้าวันนี้ท่านยังเป็น รัฐมนตรีมหาดไทยอยู่เนี่ยท่านจะพูดขึ้นมาไหมแบบนี้
อืม
ถูกไหมสรุปผลประโยชน์มันอยู่ที่อะไรผลประโยชน์มันอยู่ที่สิ่งที่ประชาชนต้องการและต้องการให้เศรษฐกิจไทยประเทศชาติพัฒนา
ครับ
หรือมันอยู่ที่การชิงจังหวะทางการเมืองบอกถอนได้นะแต่มีเงื่อนไขว่าห้ามเอากลับเข้ามาแล้วถ้าเกิดเขาถอนไปแล้วแล้วเขาไปพิจารณาปรับปรุงแก้ไขรับฟังความคิดเห็นและประชาชนอยากได้
อืมอืม ครับ
นะครับเขาสามารถเจรจาแก้ปัญหากับมหาอำนาจที่อาจจะมีความกังวลใจอะไรได้แล้วมันดีต่อประเทศชาติแล้วคุณจะไม่ให้เขาทำเหรอ
อืม อืม
ถูกไหมหรือคุณต้องให้คุณอนุทินเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยและก็ต้องให้ Entertainment Complex มีร้านกัญชาอยู่ข้างในภูมิใจไทยจะยกมือให้เห็นไหมมันกลายเป็นเรื่องของเป็นเรื่องของผลประโยชน์ไปแล้ว
ครับ อืม